ก็จะเห็นตัว M เนี่ยนะครับ Gmail แล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับ คลิกเสร็จปั๊บมันก็จะทำให้เรา ป้อนอีเมลของคุณ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ อีเมลของ ท่านหนึ่งนะครับ sompis 0869@gmail.com com ตรวจทานดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าถูกหรือเปล่า โอเค คลิกถัดไปเลยครับ และนี้ก็ใส่รหัสผ่านนะครับ อันนี้มันของอื่นลองเข้าให้ดู ในเมื่อใส่รหัสผ่านเสร็จปั๊บลงชื่อเข้าใช้ครับ เจ๊ ทีนี้มันก็จะเข้ามาที่เมลของเราได้ ถ้าเมลนี้มันเป็นของเราจริงๆนะครับ หลายครั้งมันจะมี เนี่ยกล่องขาเข้าจดหมายเนี่ยนะครับ สำหรับการยืนยันอีเมลบางทีมันไม่ได้ส่งมาตรงนี้นะครับ มันอาจจะไปอยู่ที่ เมลขยะหรือว่า junk mail นะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ เดี๋ยวไปเลือกดูเอาแล้วกันเปรียบเทียบเอาแล้วกันนะครับ ทีนี้มาดูว่าตรงนี้มันกล่องขาเข้าเราไม่มีจากฟ้าวิจิตร หรือข้อมูลจาก SKD ยังไม่ไปนะครับ จริงๆมันไปแล้วแหละ แต่ทีนี้มันอยู่ตรงนี้ครับ เรามาดูคลิกตรงเพิ่มเติมนี้ครับ มันจะยาวฟืดออกมาอย่างนี้ เห็นจดหมายขยะไหมครับ เนี่ยครับจดหมายขยะ ปกติพอระบบส่งไปปุ๊บมันจะถ้าไม่เห็นอยู่ในนี้นะครับ ถ้าไม่เห็นในกล่องจดหมายให้เรามาดูที่ จดหมายขยะครับ แล้วเราก็คลิกเข้าไปเลย แป๊บหนึ่งนี่เห็นไหมครับ มาจากฟ้าวิจิตร .net สมัครสมาชิกยินดีต้อนรับคุณสมพิษนี่อย่างนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย ก่อนจะตรงนี้เราก็ไปยืนยันเราคลิกลองดูนะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเสร็จปั๊บ เห็นไหมครับ พอคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ถ้าทุกครั้งระบบส่งจาก SKD ไปนะครับ พยายามให้เราบอกว่าไม่ใช่จดหมายขยะ อันนี้มันกรองก่อนนะครับ ไม่ใช่จดหมายขยะ ครั้งต่อไปมันก็จะเข้ามาที่ กล่องขาเข้านี้เลยนะครับ อันนี้มันไปอยู่ที่เมลขยะก่อน เราคลิกตรงนี้ก่อนครับ โชะ เห็นไหมครับ จดหมายขยะเราก็ไม่มีแล้ว ทีนี้ลองกลับไปดูที่กล่องขาเข้าครับ จริงๆแล้วอย่าเพิ่งไปยืนยันตรงนั้นนะครับ ให้มันกลับมาที่กล่องขาเข้าก่อน มาไหมครับ นี่มาอยู่นี่ครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยครับ ทีนี้ทำไมมันถึงมาที่นี่ครับ เมื่อสักครู่ตอนแรกมันไม่มีใช่ไหมครับ แต่พอเราไปดูที่ เมลขยะอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับ เมลขยะตรงนี้มันจะมีเลขหนึ่งตรงนี้ นะครับ พอเราคลิกเสร็จปั๊บเราก็ย้ายมันมาอยู่ที่กล่องขาเข้าปกติ คือการย้ายก็คือ บอกว่ามันไม่ใช่เมลขยะนะครับ ทีนี้มันก็จะกลับมาที่กล่องขาเข้า ทีนี้มาดูการยืนยันสมาชิกนะครับ หลายๆท่านพอเข้ามาเสร็จปุ๊บไม่ค่อยได้อ่านนะครับ ผมอยากให้ทุกคนอ่านก่อนเนี่ยฮะ อย่างนี้ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็คือยินดีต้อนรับคุณสมพิษเข้าระบบ SKD อย่างนี้นะครับ สมัครมาในชื่อโน่นนี่นั่นนะครับ เมลของเราถ้าถูกต้องมันจะเป็นแบบประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นกรุณาคลิกลิงก์ข้างล่างเพื่อยืนยันการสมัครสมาชิกนะครับ ลองดูนะครับเนี่ยคลิกลิงก์นี้นะครับ ดูนะครับนี่ฮะลิงก์ยาวๆนี้นะครับ ส่วนใหญ่คลิกปุ๊บมันก็จะสมบูรณ์แล้วระบบมันก็ สมบูรณ์เราก็จะเริ่มเปิดเข้าหน้าร้านของเราหน้าเว็บเพจของเราได้ปกติ บางคนสมัครมาเรียบร้อยแล้วครับ แต่พอคลิกนิดยังไม่มายืนยันตรงนี้ครับ มันก็เลย หน้าร้านของเราก็ยังเปิดไม่ได้นะครับ ทั้งที่มีหน้าร้านนะครับ คือการที่เราจะเปิดหน้าร้านได้ เราต้องคลิกตรงนี้ก่อนเพื่อให้ระบบมันจำได้ก่อนนะครับ พอคลิกเสร็จปั๊บลองคลิกดูนะครับ โชว์ รอโหลดแป๊บหนึ่ง เนี่ยตรงนี้มันจะเข้าสู่ระบบ SKDsystem แบบสมบูรณ์แบบนะครับ พอเราคลิกเสร็จปั๊บการยืนยันสมาชิกท่านเห็นไหมครับ ยืนยันสมาชิกเรียบร้อยแล้วนี่ เว็บไซต์ของคุณก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อร้านที่เราตั้งไปตอน เรากรอกเข้ามาในระบบนะครับ เราก็จะเห็นว่าชื่อร้านของเรา ทีนี้เอาไปทำอะไรได้ เราสามารถคลิกได้เลยครับตรงนี้ครับ คลิกปุ๊บเราก็จะเห็นหน้าร้านของเรา โอเคนะครับ เนี่ยถือว่า เราได้เพจได้หน้าร้านของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยเข้าไปแก้ว่า ชื่อนามสกุลนะครับ รูป ถือว่าการยืนยันสมาชิกเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบนี่ครับ คือคลิกยืนยันแค่นี้เองง่ายๆ แค่เข้าไปที่ เมลของเรานะครับ บางคนไปมองที่ตรงนี้มันยังไม่มาสักที ให้ไปดูที่มี จดหมายขยะนะครับ ไม่ใช่ถังขยะนะครับ จดหมายขยะเนาะไปคลิกที่ตรงนี้ จดหมายขยะแล้วก็มันก็จะขึ้นข้อความแบบนี้มาอย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อตอนต้นนะครับ แล้วก็แปลงไม่ว่าแจ้งให้มันไม่เป็นจดหมายขยะ มันก็จะกลับมาที่กล่องเข้าของจดหมายตรงนี้นะครับ ซึ่งครั้งต่อไปถ้าเราแจ้งว่าไม่เป็นจดหมายขยะแล้ว เวลาระบบ SKD มันส่งไปมันก็จะเข้ามาที่นี่เลยนะครับ เข้ามาที่กล่องนี้โดยอัตโนมัตินะครับ โอเค นี่คือการยืนยันเพื่อ การใช้ระบบโดยสมบูรณ์แบบเรียบร้อย ต่อไปนี้ร้านของเราได้ตามปกตินะครับ โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ